ประเทศบ้านเราเนี่ย ที่ดัชนีวันนี้ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย พี อี ถ้าดูย้อนหลังเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบเก้า เท่า ถ้าดูไปข้างหน้าเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก เท่า ซึ่งก็สูงพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดัชนีมันสูงอย่างนี้เนี่ยในเชิง พี อี เนี่ยมันต้องการปัจจัยพื้นฐานมา support นะครับ ปัจจัยพื้นฐาน support เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออก เรื่องของการลงทุนของภาครัฐนะครับ รวมถึงการบริโภคเนี่ย ใน สาม ส่วนที่เป็น engine หลักของการเติบโตของประเทศเนี่ยมันก็จะมีปัญหาของมันในแต่ละรูปแบบนะครับ Export จะเห็นอยู่แล้วว่าตัวเลขที่ทางหลาย ๆ หน่วยงานออกมา forecast เนี่ยก็ไม่ได้เห็นว่า Export นี่จะโตมาก เนื่องจาก เขาเรียกว่า demand การซื้อของเราในต่างประเทศเนี่ยมันมันไม่ได้มีมากนะครับ เพราะประเทศอื่น ๆ ก็ยังฟื้นตัวอยู่ รวมถึง ค่าเงินเองเนี่ยค่าเงินบาทเองเนี่ยถ้าดูจริง ๆ แล้วเนี่ยเนื่องจากคนอื่นเขาอ่อนตัวไปเยอะ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าค่าเงินบาทเราไม่ได้ แข็งตัวขึ้นมากเนี่ยแต่จริง ๆ คือแข็งนะครับ การส่งออกมันก็จะเหนื่อยนะครับ อันนั้น engine ตัวที่ หนึ่ง มันก็จะเป็นตัวที่เราระมัดระวังต้องดูอยู่ ตัวที่สองเนี่ยคือเรื่องของการลงทุนภาครัฐนะครับ ซึ่งการเบิกจ่ายงบประมาณเองการกำหนดงบประมาณเองเนี่ยก็ยังยังไม่ได้เห็นชัดเจนว่าจะสามารถเอาเงินเข้าสู่ระบบเพื่อกระตุ้นได้ดีนะครับ อันนั้นก็ต้องอยู่ที่ภาครัฐว่าสามารถที่จะเบิกจ่ายหามาตรการที่จะเอาเงินลงสู่มือประชาชนได้ยังไงนะครับ เพื่อกระตุ้นการบริโภคโดยการใช้จ่ายของภาครัฐนะครับ ส่วนที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การ consumption เรื่องของการบริโภคนะครับ ซึ่งคุณมินันได้เล่าไปเมื่อครู่จะเห็นว่า ตัว ตัวตัวตัวหนี้หนี้ครัวเรือนเนี่ยมันสูงนะครับ เพราะฉะนั้นการบริโภคเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวกระตุ้นได้นะครับ